คลิปนี้ใครกลัวเป็นมะเร็งต้องดูค่ะ ยาเคมีบำบัดคือยาที่เข้าไปฆ่าเซลล์มะเร็งค่ะ ซึ่งมีอยู่ 4 ระยะด้วยกัน ระยะที่ 1 เซลล์มะเร็งจะเป็นก้อนเล็กๆ ยังไม่ลุกลามไปไหน ระยะที่ 2 เซลล์มีขนาดใหญ่ขึ้นและอาจลุกลามไปอวัยวะใกล้เคียง ระยะที่ 3 เซลล์มะเร็งเริ่มไปอวัยวะที่ไกลขึ้นอย่างเช่นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ระยะที่ 4 เซลล์มะเร็งเริ่มกระจายไปทั่วร่างกายจึงทำให้ร่างกายอ่อนแอ ทีนี้ยาเคมีก็เลยไปทำลายทั้งเซลล์ที่ดีและไม่ดีทั่วร่างกายเลย ทำให้เซลล์ดีๆก็เลยตายไปด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่นเซลล์รากผมก็เลยทำให้ผมร่วงหรือเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำให้ภูมิคุ้มกันตกค่ะ ดังนั้นสำคัญที่สุดต้องระวังเรื่องการติดเชื้อในผู้ป่วยมะเร็งค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าอาการพวกนี้จะหมดไปเมื่อเราไม่ได้รับยาเคมีบำบัดแล้ว หลังจากหายจากเป็นมะเร็งแล้วถือว่าเป็นโอกาสที่ดีจะได้ดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ เรื่องมะเร็งยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเราจะทำเรื่องการดูแลและการใช้สมุนไพรในผู้ป่วยมะเร็งค่ะ ถ้าชอบการดูแลสุขภาพดีๆ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ หรือเข้ามาร่วมพูดคุยปัญหาสุขภาพกับพวกเราได้ที่ไลน์กลุ่มหมออาสามาเล่านะคะ พวกเราหมออาสามาเล่าเตรียมรอพบพวกคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ